จะมาถ่ายรูปนะฮะซึ่งจะถ่ายรูปสินค้าให้ดูกันนะครับและเดี๋ยวผมแจก preset ฟรีด้วยเก็บสัก 2-3 ช็อตนะคือเสียวจะตกบันไดเหลือเกินเนาะ ก็ใกล้ๆได้เลย หรือว่าเราจะ เล่นแนวตั้งแนวนอนแนวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นไปนี่ให้ดูนะมันใกล้ได้เบอร์นี้เลย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับต้องนะครับในต้องรู้ by Tong Nara นี่เองนะครับจะบอกว่าวันนี้นะมันมีอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆกับการขายของบนโลกออนไลน์ละกัน หรือว่าทำแบรนด์ทำอะไรบนโลกออนไลน์ คือการทำ media บนโลกออนไลน์พอดีอากาศดีหน่อยแล้วก็ฟ้าเพิ่งฝนตกเรียบร้อยผมก็เลยจะมาถ่ายรูปนะฮะซึ่งจะถ่ายรูปสินค้าให้ดูกันนะครับการถ่ายรูปเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่าโดยปกตินะคนเล่นโซเชียลมีเดียเล่น Facebook นะเขาจะเลื่อนโพสต์เนี่ยค่อนข้างเร็วมาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับจะบอกว่าถ้ารูปเราหรือ media เราดีพอนะครับสวยหรือว่าน่าจะหยุดดูจริงๆเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเรียกที่จะหยุดดูแล้วก็สนใจเรานะเรียกว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่เราสนใจสมมติคนชอบนาฬิกาอยู่แล้ว เห็นนาฬิกาสวยๆต้องหยุดดูทันทีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการถ่ายรูปหรือว่าการทำ media เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะก็คราวนี้นะจะมาเล่าให้ฟังว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยโอ้โหรูปวอชิท IG Spec ต้องแบบเพจใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้ของแพงแน่ๆเลย นี่คือกล้องที่ผมใช้เป็นประจำนะคือ Sony A71 ก็จับคู่กับเลนส์นะซึ่งเลนส์ตัวนี้จะเป็นเลนส์ macro ของ Sony แล้วก็เป็นเลนส์ APS-C คือเลนส์ crop 1.7 เนาะสรุปโดยรวม 2 ตัวนี้รวมกันนะผมว่าตอนนี้อาจจะไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นต้นๆด้วยซ้ำนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณภาพภาพเป็นอย่างไร แล้วก็วันนี้นะครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะแต่งภาพให้ดูแบบที่ tie-in ตอนแรกเนี่ยว่าแต่งไงให้เป็นแบบนั้นนะ แล้วเดี๋ยวผมแจก preset ฟรีด้วยสำหรับใครอยากได้ preset ฟรีก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวตามไปถ่ายรูปกันครับ ที่อ่ะบางทีไม่ต้องสวยก็ได้นะครับแล้วก็เราเจาะมุมที่มันดูมีสไตล์มากพอ มันจะมีคอนเซปต์บางอย่างอยู่นิดๆหน่อยๆนะแล้วผมเน้นนิดนึงนะครับถ้าใครถ่ายรูปเองน่าจะเคยได้ยินคำว่าจุดตัด9ช่อง การจุดตัด9ช่องเนี่ยมันคือถ้าเกิดเราเอาวัตถุไปอยู่ตรงกลางรูปเลย หรือว่าวัตถุไปอยู่ที่จุดตัดจุดใดก็ตามนะมันจะทำให้ภาพเนี่ยสวยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว คราวนี้เนี่ยตรงเนี้ยผมจะบอกงี้เสริมนิดนึงว่า นาฬิกาผมตรงเนี้ย ด้วยความที่วันนี้เราถ่ายเราไม่ได้ถ่ายเอาสวย เราถ่ายให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้แปลว่าวันนี้นะครับเราก็เลยต้องมีกล่องนะบางทีผมก็จะมีรูปกล่องเดี๋ยว tie-in ให้ดูนะตึ๊ดๆๆอย่างนี้นะผมจะมีรูปกล่องของไซโก้อยู่นะครับแล้วก็จะมีเอกสารใบกล่องใบครบอะไรอย่างเงี้ยนะประกันศูนย์ไทยผมจะพูดตลอดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยดูปุ๊บสวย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 ดูปุ๊บมั่นใจเลยทันทีซื้อได้เลยว่าโอเคมันเป็นของศูนย์ไทยไว้มันเป็นของกล่องไทยของแท้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้การถ่ายรูปกล่องก็เป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปกล่องสักหนึ่งรูปก่อนตรงนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันโอเคไหมอะไรอย่างงี้เนาะก็รูปเนี่ยจะบอกงี้ว่าสวยไม่สวยเนี่ย มันอยู่ที่แล้วแต่ตาคนมอง แต่ว่าจะบอกว่าสุดท้ายรูปที่เราทำให้เขาหยุดดูได้นั่นคือรูปที่ดีในโลกออนไลน์นะฮะเก็บสัก 2-3 ช็อตนะเผื่อเอาไว้นะเผื่อเอาไว้สัก 2-3 ช็อต แนวตั้งบ้างแนวนอนบ้างนะครับเพื่อจะไปลงใน IG บ้าง Facebook บ้างอะไรอย่างงี้เนาะนะครับก็เสียวจะตกบันไดเหลือเกินนะฮะนี่ครับนะครับคราวนี้โอ้กล่องใบเกือบร่วงนะคราวนี้นะครับได้กล่องได้ใบครบหมดแล้ว ผมจะเก็บกล่องไปทิ้งไปเลยนะครับเก็บไม่ทิ้งนะเก็บไว้เลยนะเก็บไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปมุ่งกันที่นาฬิกาแล้วเพราะลูกค้าซื้อนาฬิกาเพราะนาฬิกาเนาะใครจะไปถ่ายรูปแบบเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยก็คอนเซปต์คล้ายๆกันนะแต่ว่าเทคนิคอาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่นักนะเดี๋ยวผมวางกล่องไว้ก่อนนะโอเคไปดูกันต่อว่าไปถ่ายที่อื่นกัน วันนี้ผมจะมีนาฬิกา2ยี่ห้อมาให้ผมถ่ายนะครับก็1คือผมจะถ่ายไซโก้ตัวเมื่อกี้แหละที่เราถ่ายข้างบน2คือผมจะถ่ายนี่ซิโรโคนะครับ tie-in ซิโรโคไปเลย นาฬิกาสวยๆ automatic เท่ๆแบบนี้เนี่ยก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับแบรนด์ซิโรโคซึ่งเป็นแบรนด์ของคนที่เจ๋งมากๆคนหนึ่งคือผมเอง <laughs> เป็นแบรนด์ผมเองนี่แหละนะก็เลยเดี๋ยวจะเอามาถ่ายดูนะไซโก้เนี่ยเราต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าเราต้องทะนุถนอมหน่อยแต่ว่าซิโรโคเนี่ยแบรนด์ผมเองนะผมตั้งใจเอามาแบบถ่ายแบบอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าภาพออกมาเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะเริ่มจากไซโก้ก่อนนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวขึ้นไปอันนี้ให้ดูนะมันใกล้ได้เบอร์นี้เลย เนาะ ก็ใกล้ๆได้เลยหรือว่าเราจะ เล่นแนวตั้งแนวนอน ครับอันนี้ก็จะได้อีกทางหนึ่งนะต้นไม้เขียวๆก็จะช่วย ครับเมื่อกี้นะครับเราก็ไปถ่ายรูปเล่นๆกันมาแล้วไม่รู้สวยไม่สวยลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้เราจะใช้โปรแกรมหนึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยได้นะครับคือโปรแกรมที่ชื่อว่า Lightroom เนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้โอเคครับก็แต่งคร่าวๆแล้วประมาณนี้นะครับประมาณนี้ชอบไหมเนี่ยครับรูปที่1นะนี่เป็นนาฬิกาซิโรโครูปที่2ก็อันนี้ก็ผมแอบยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะสำหรับรูปนี้เดี๋ยวลองดูนะรูปนี้โอเคนะชอบอยู่นะครับแล้วก็รูปนี้ใช้ได้นะนาฬิกาซิโรโคนะก็แว่นนะก็จะบอกว่าเดี๋ยวผมจะซีรีส์จะเซตให้ดูแล้วกันว่าแต่ละรูปมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนแต่งกันหน่อยดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้คือด้วยความที่เราแต่งไปด้วยกันเนี่ยมันจะนานมากเลยเพราะว่าผมใช้เวลานานระดับหนึ่งเลยนะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะสรุปให้ฟังแล้วกันว่าค่าต่างๆที่ผมใช้ประมาณไหนใครอยากจะเซตตามเซตได้เลยแล้วไปปรับตามที่ตัวเองต้องการหรือนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะได้ preset นะครับก็คือ preset จะเป็นตัวนึงที่แบบเข้าไปที่ตรงนี้นะครับไปที่ preset เนาะเดี๋ยวนะ preset อยู่นี่นะครับกลมๆตรงนี้นะครับเข้าไปที่ preset ตรงนี้มันก็จะมีจริงๆของทางเนี้ยทาง Lightroom เขาจะมีมาให้ระดับหนึ่งอยู่แล้วก็ถือว่าสวยใช้ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าใครชอบรูปสไตล์ผมนะฮะก็สามารถนี่ครับเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะแจก preset ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นนารานาราเห็นไหมเป็นของต้องนารานี่แหละนะครับเต็มไปหมดทางขวามือเนี่ยนะแต่ผมจะขอให้สัก3อันพอแล้วกันเนาะเพราะแต่ละอันมันแล้วแต่แบบนะครับก็ให้3อันจะได้เอาไปทำสวยประมาณนี้แต่เบื้องต้นนะครับถ้าใครไม่ได้อยากได้ preset นะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมแต่งไงบ้าง เริ่มต้นไปดูที่แสงก่อนนะครับ แสงตรงนี้เนี่ยผมถ่ายมาพอดี ผมก็จะ exposure ไว้ที่0นะครับ แล้วก็ contrast เนี่ยผมจะดันลงหน่อย ซึ่ง contrast ถ้าเปลี่ยนไปเนี่ย contrast มันคือความมืดสว่างนะ แล้วแต่ความมืดสว่าง ผมว่าดันลงดันขึ้นตามความสนใจนะครับ ไฮไลท์มันก็จะเป็นเรื่องของ ไฮไลท์เลยครับ ตรงตัวนะมันจะเป็นไฮไลท์คือแสงเงาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ shadow ก็คือเรื่องของเงานะ ไฮไลท์คือแสง shadow คือเงาเนาะ นี่ครับ ถ้า shadow มืดมันก็จะมืดอย่างนี้ ผมก็ปรับไปตามความต้องการไว้นะครับ สีคือสีขาวอยากให้ค่าประมาณไหน ถ้าสีขาวไปเลยเนี่ยมันก็จะสีขาวก็จะเด่นเยอะนะ แล้วก็สีดำก็เหมือนกันนะครับ สีดำสีขาวแบบนี้นะครับ ถัดมาเนี่ยเรื่องหนักที่สุดที่ผมทำแล้วมันนานนี่คือเรื่องของสีนะครับ สังเกตไหมว่าโทนสีที่ผมใช้เนี่ยมันจะสีมันจะออกดูแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนะครับ ซึ่งฝรั่งฝรั่งแบบนี้มันก็มีสีที่มันไม่เหมือนปกตินะครับ คืออย่างไอตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่ color mix ตรงนี้นะ เปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีทีละสีเลยสีแดงเนี่ยผมเซตค่าไว้ที่ 15บวก8บวก20 นะ ก็ลองดูนะครับ จริงก็มันสีแดงเนี่ยนะในภาพเนี่ยสีแดงไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่ามันจะมีสีแดงที่เป็นสีแดงเหลือบๆเล็กๆของรอบๆใบไม้ตรงนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันมีความไม่กลืนอยู่นิดนึงผมก็เลยทำนะฮะ ถัดมาเป็นเรื่องของสีส้มนะ สีส้มก็จะเนี่ยใบไม้ก็เป็นสีส้มชัดเจน ซึ่งใบไม้ที่สีแดงกับสีส้มเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอยู่ มีสีเหลืองนะ สีเหลืองก็จะมีพวกนาฬิกาภายในอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ถ้าเกิดปรับเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่าง รวมถึงปรับที่ใบไม้ก็จะต่างนะ สีเขียวอีกนะครับ สีเขียวก็มีผลต่อฟิลเตอร์รอบภาพเลยนะครับ แล้วก็สีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ ก็ค่าต่างๆประมาณนี้นะครับลองดูกันเนาะนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมอย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวผมจะ create ตรงนี้เป็น preset ไว้ให้นะแล้วก็กรณีเนี่ยเราแต่งทุกอย่างเสร็จหมดแล้วอ่ะถัดมามีอีกจุดหนึ่งคือ effect เป็นส่วนที่ผมใช้เยอะมาก effect เรื่อง texture นะครับมันคือการแบบให้ดูว่าคือความละเอียดความคมของภาพเห็นไหมผมดัน texture ปุ๊บภาพมันจะคมขึ้นมาละเอียดขึ้นมานะก็แล้วแต่ชอบแต่ก็ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้น effect ใส่ texture เยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะดูแบบดูเป็นภาพแบนๆนะมิติก็จะหายโอเคครับก็ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ clarity นะครับซึ่ง clarity เนี่ยถ้าเกิดว่ามากๆเนี่ยมันก็จะจริงมันคล้าย texture แต่ว่า clarity มันคือความเหมือนเป็นความเคลียร์นะครับความเคลียร์ของภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าเกิดว่า clarity มันก็จะเบลอเห็นไหม clarity ต่ำมันก็จะเบลอแต่ clarity สูงมันก็จะคมคมหน่อยเนาะถัดมาเป็น dehaze นะ dehaze ก็คือควันเนี่ยแหละนะเป็นเหมือนแบบลบควันอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้า dehaze ไปเลยเนี่ยมันก็จะฟุ้งๆใช่ไหมแสงมันจะฟุ้งๆแต่ dehaze เพิ่มขึ้นปุ๊บภาพมันก็จะดูมีมิติขึ้นนะมันก็จะเคลียร์มันก็จะใสคมขึ้น เรื่องถัดไปคือสิ่งที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้วผมรู้สึกว่ามันดีต่อนี่มากๆ คือกล้องที่เป็นกล้องใหญ่เซนเซอร์ตัวโตๆแสงเงาดีๆมันจะมีพวกขอบดำใช่ป่ะผมเป็นคนชอบภาพที่มีขอบดำเป็นการส่วนตัวแล้วแต่คนชอบนะมันคือเจ้า vignette นี่แหละนะครับซึ่ง vignette ยิ่งมากขอบก็ยิ่งดำใช่ไหม vignette น้อยมันก็จะขอบขาวเนาะนะครับก็เลื่อนลงมาให้มันพอดีพอดีเหมือนเป็นแสงที่มันเป็นแบบแสงมืดลงนะครับและประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะซึ่งแล้วก็จะมีเรื่องของ detail ที่รู้สึกว่าน่าสนใจเพราะว่ากล้องเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะผมใช้กล้องบางตัวที่เป็นแบบแสงแบบหลัวๆแบบเนี้ย noise มันจะเยอะนะ noise เยอะผมก็จะ noise reduction ดันขึ้นมามันก็ภาพมันก็จะนวลขึ้นใสขึ้นนะครับแล้วก็มี sharpen นะครับความคมของภาพ ซึ่งตรงนี้กล้องมันทำได้ดีอยู่แล้วก็จะเพิ่ม noise ขึ้นมา ประมาณนี้นะประมาณนี้สอนให้คร่าวๆแล้วกัน แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับเรื่อง color เรื่องสีเนี่ยเป็นเรื่องที่ลองต้องปรับกันดูแต่ว่าทั้งนี้นั้นถ้าใครไม่มีเวลาไปว่างไปปรับเล่นนะแล้วบางทีปรับแล้วมันเพี้ยนปรับแล้วเพี้ยนคือต้องบอกว่าผมมา trial error อยู่นานมากนะผมถ่ายรูปเล่นๆพวกนี้มานานมากซึ่งรูปที่ผมถ่ายในช่วงวันก็มีนะครับแล้วมี IG นะเดี๋ยวกำลังจะ create นะไปตามกันได้คิดชื่อไม่ออกใครคิดชื่อออกช่วยคิดหน่อยนะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะแจก preset นะครับกับการแต่งรูปเห็นไหมว่าสรุปใจความสำคัญนะครับผมขอสรุปสั้นๆแล้วกันการถ่ายรูปสินค้านะครับข้อที่1นะครับภาพจะต้องมีความคมชัดรายละเอียด detail ต้องครบอันนี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ2นะครับภาพเนี่ยจะต้องทำให้คนหยุดดูนะครับโดยเฉพาะคนที่เขาสนใจสินค้าเราอย่างผมในนาฬิกาผมเชื่อว่าในเพจเนี่ยใน Facebook ในโซเชียลมีเดียถ้าเลื่อนเจอรูปผมน่าจะหยุดแน่ๆเพราะว่าด้วยมิติแสงสีเสียงบางอย่างมันทำให้เขาต้องหยุดดูนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ3คือเรื่องของรายละเอียด detail แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้คือเรื่องของการใช้งานของคนนะฮะว่าถ้าเขาใช้แบบไหนเราพยายามจะถ่ายให้ได้แบบนั้นเนาะนะครับก็เราขายอะไรเราจะเข้าใจเรื่องของอารมณ์ของสินค้านั้นๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามใส่อารมณ์ของสินค้านั้นๆเข้าไปนะครับประมาณนี้นะครับก็เป็นเรื่องหลักของการถ่ายภาพนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะแล้วก็เดี๋ยวใครเนี่ยอยากได้ preset ของผมเองเนี่ยสีแปลกๆสีฝรั่งฝรั่งแบบนี้นะครับก็ถ้าจะเอาเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยว่าขอ preset หรือขอสีขออะไรก็ว่าไปพิมพ์เข้ามานะแล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้ฟรีแล้วกัน3อันนะปกติ preset เขาซื้อกันแพงมากใช่ไหมแต่ว่าไม่เป็นไรผมไม่ได้เอาไว้ขายอยู่แล้วนะครับผมเอาไว้ทำงานของตัวเองนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นยังไงวันนี้เนี่ยหวังว่าจะได้ประโยชน์กันถ้าชอบถ้าใช่ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับตอนนี้มีchannel ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะก็สวัสดีทั้ง2ที่เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน vlog หน้านะครับยังไงวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ